ยายไฝเอ้ยลูก เฉพาะลูกของเขาเองน่ะมันก็เยอะแล้วนะลูกนะ ดูสิเนี่ย เรียงตัวกันนั่งกินนม แม่เขาผอมมาเลยเนี่ยแม่พยายามบำรุงแม่เขาอยู่เนี่ย เฉพาะลูกเขาก็เยอะแล้วลูกยังมานั่งทับกันอีกเยอะแยะไปหมดเลย นะ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้งลูก แค่ลูกเขากินนมเนี่ยเขาก็เหนื่อยพอแล้วเนี่ยสงสารมากเลย เด็กๆนี่ก็โตกันแล้วนะลูกไม่ต้องกินแล้วมั้งแม่ว่าสงสารลูกสงสารแม่สมศรี กินอาหารเปียกก็กินเยอะแล้วนะคะเด็กๆอ่ะ ยังอยากกินนมแม่อีกนะ แม่สมศรีก็ผอมมากเลยไม่ไหวแล้วไปดีกว่า ไปละ ไปดีกว่าแม่บอก แม่จะไปไหนแม่จะไปไหนหนูไปด้วยหนูไปด้วย <laughs> ใคร ผักชีตามแม่ไปแม่จะไปไหนหนูไปด้วยหนูไปด้วยอ่ะไปละไปแล้ว ประกาศก็ไปด้วยคนแม่ไปด้วยไปด้วย <laughs> ดูดิไปตามกินอยู่ตรงนั้นอีกอ่ะแม่ตรงนี้แม่ตรงนี้ก็ดูแลกอดลูกไว้ อ้าว กอดลูกไว้โอ้ยรักลูกปานแก้วตาดวงใจ กอดลูกไว้ลูก รักมากจังเลยลูกเอ้ยยายไฝของแม่ยายไฝ หนูรักลูกมากเลยเหรอคะ รักลูกมากเลยเหรอลูก ใครจะเอาลูกหนูไปนะแม่นะห้ามเอาลูกหนูไปนะแม่ <laughs> นั่นไปกินนมแม่กันดู เป็นพวงเป็นพวงกันอยู่นั่นน่ะโอ้ยแม่เขาก็ไม่ได้พักได้ผ่อน ลูกก็กินนมตลอดแม่เขาก็ผอมเพราะว่าต้องให้นมลูก น่าสงสารมากๆเลยดู ตามไปโน่นละ ยายไฝนี่ก็รักลูกมาก ยายไฝเอ้ย รักลูกมากเลยเหรอลูกตามไปแล้วได้ยินเสียงลูกร้องไปอีกแล้วไปอีกแล้วได้ยินเสียงลูกร้อง ไปแล้วนั่นไปกันหมดเลย พี่ครีมอุ้มมาแล้ว <laughs> พี่ครีมสงสารแม่เอาสมใจก็วิ่งมามั่ง พี่ครีมสงสารอุ้มมา มากันแล้วมากันแล้ว พาลูกมาอีกแล้ว ตามกันมาอยู่นั่นน่ะโอ้ยเนาะ โตกันหมดแล้วลูกพอแล้วไม่ต้องกินนมแม่แล้วลูกสงสารแม่ <laughs> เอานมแพะให้กินก็ไม่กินนะคะไม่เอานมแพะเทให้ไม่มีใครกินสักคน เขามีนมแม่เขาไงเขาเลยไม่กิน พี่คิมกลับมาทำจากทำงานมาเล่นกับน้อง <laughs> น่ารักมากเลย พี่คิมกลับมาจากทำงานมาเล่นกับน้องดูน้องดูน้องเนี่ย เอ้ย นั่นแหละเนี่ยโอ้ยจะหยิบให้ลูกเหรอลูกหยิบให้ลูกไหม ไอ้ไฟ เอ้า <laughs> ล้มทับลูกเหรอลูก ไอ้ล้มทับแม่ <laughs> เอ้าเก่งมากเลย ยายไฝก็จะจับให้ลูกเหรอลูกฮะ เมื่อกี้ต้นหอมกระโดดสูงเลยอ่ะต้นหอมกระโดดอีกแล้วอ้าวสนใจกระโดด อ๋ออย่าพี่สมใจอย่ากระโดด <laughs> ต้นหอมบอก โอ้ น่ารักมากๆเลยเด็กๆน่ะโอ้ยหงายหลัง <laughs> ยืนยังไม่เก่ง ยืนยังไม่เก่งขายังไม่แข็งแรงพอ เออ พอแล้ว พอแล้ว <laughs> ตาโตเลยลูกน่ารักมากๆเลย ผักชีเอ้าเมื่อกี้ใครจะเล่น เมื่อกี้ ผักกาดจะเล่น